ฝั่งของสาวๆกันบ้างอย่างที่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอิงฟ้าชาลอตเออต้องบอกว่าคู่นี้คือเป็นอีกหนึ่งคู่จากเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสองที่เขาแบบ
ครับผม
เราเห็นตั้งแต่แบบน้องๆประกวดมาเนาะพี่ทัน คือจะบอกว่าน้องมีผลงานมามามากมายมาให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเขาเป็นคู่หูคู่
อืม
partner คู่ support ที่ดีในทุกๆเรื่อง
จ้ะ
เรียกว่าไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรจะเจอดราม่าจะเจอความสุขอะไรไงเขาจับมือประคองกันมาตลอด เผลอแป๊บเดียวคุณผู้ชมค่ะวันนี้ครบรอบหนึ่งปีห้าเดือนที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วนะเออ
โอ้
น่ารักมากแน่นอนว่า พอมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แฟนคลับคนรักอิงฟ้าชาลอตก็ต้องแบบ เฮ้ย ขอฉลองชัยกันสักนิดนึงนะคะ ผ่านแฮชแท็ก EngLot Anniversary นะคะ one year five month นะคะ จนติดเทรนด์ Twitter หรือ X นะคะ อันดับที่ หนึ่ง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะ
อืม จ้ะ
ถ้าเกิดใครได้เข้าไปดูแบบในในแฮชแท็กนี้นะคะ คือจะเห็นว่าแฟนคลับอะลงทั้งภาพทั้งคลิปรายการต่างๆ ที่น้องไปออกด้วยกัน
อืม
แล้วทุกคลิปทุก moment มีแต่คำพูดที่น่ารัก เราฟังเรารู้สึกแบบเฮ้ยน้องเป็นเป็นคู่ที่น่ารักจริง ๆอย่างเช่นมีตอนที่น้องไปออกรายการวิทยุด้วยกัน
จ้ะ
แล้วชาลอตนะคะ ก็มีมีการพูดว่าก็จะมีหนูคอยอยู่ข้างๆ เห็นพี่ฟ้ายิ้ม พี่ฟ้ายิ้มแล้วน่ารัก อีกอย่างรอยยิ้มของพี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้คนอีกล้านล้านคน
อืม จ้ะ
เห็นไหมแล้วส่วนอิงฟ้านะคะ ก็มีการพูดว่าก็อยากให้เติบโตไปด้วยกันแบบนี้ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม
อืม
เฮ้ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบ partner ที่แบบมีแต่ความหวังดีให้กันอะพี่ทัน
จ้ะ
มีแต่เรื่องราวดีที่จะจะมอบให้กันตลอดเวลาไม่ได้แค่ให้ความสุขกับตัวเองนะ แต่ว่าให้ความสุขกับแฟนคลับทุกคนที่คอย support น้องๆทั้งคู่ด้วยนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าเราสองคนก็ขอแสดงความยินดีกับคู่นี้ด้วยคือขอให้แบบจับมือเป็นคู่ partner ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปมีผลงานเยอะๆมาฝากแฟนๆเลยอย่างช่วงนี้เห็นตอนนี้คืออิงฟ้าอยู่กัมพูเดีย
จ้ะ
ถ้าถ้าแต้วจำไม่ผิดเนาะน้องมีงานอยู่ที่นั่นแถมล่าสุดอิงฟ้าเพิ่งจะเป็น brand ambassador ของ Shopee ด้วยนะเพิ่งประกาศมาเห็นเต้นแบบแบบอย่างนี้ตามสไตล์เนาะเออ้แบบอย่างเงี้ยอย่างนี้อยู่เออน่ารักมากนะ
อื ม เห็นโฆษณาแล ว น่ารักมาก
แอล เอส กันไปเลยค่ะเอ
เออ
อ ส่วนชาลอตตอนนี้อย่างที่เรารู้กันว่ากำลังถ่ายละครมนรักลูกทุ่ง สองห้าหกเจ็ด
จ้ะ
นะคะ ก็ให้กำลังใจกันด้วยต้องบอกว่าช่วงนี้คือทั้งสองคนคืองานเดี่ยวค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะมีแบบแยกย้ายกันทำงานบ้างแต่สุดท้ายเขาก็โคจรอยู่ด้วยกันมาเจอกันเนี่ยแหละยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Okay.